เอาละขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Studio Toy นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเราเนี่ยรีวิวตัวเข็มขัดโอสไปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Medal Holder นะครับ หรือสมุดเก็บเหรียญของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูที่ตัวกล่องเลย ซึ่งอันนี้ก็ทุกคนอาจจะคุ้นตาอยู่แล้ว เพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วไง ก็อยู่กับในช่วงออของเก่าเล่าใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น อี พี สอง นะครับ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวโอสนะครับ ที่สมุดเก็บเหรียญนั่นเอง เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ตามที่เขาบอก อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ มีโอสถือเหรียญ อ่า ซึ่งในกล่องนี้เขาจะแถมเหรียญนี้มานะครับ ก็จะเรียกว่า Cell Medal นะครับ ถ้าเป็นอ่าตัวที่โอใช้แปลงร่างเนี่ยจะเรียกว่า Core Medal นี่จะเป็นร่างต่างๆนะครับ ซึ่งร่างที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือร่างทาจดอนะครับ สีแดงนะฮะ ผมว่ามันเท่กว่าร่างสีม่วงอีกนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบน เอากระด้านขอโทษฮะ นี่ก็จะบอกชื่อร่างนะครับ นี่กาตาคิริบะนะครับ ทาจดอ เรียกอะไร ลาโทราตะอะไรเนี่ยแหละ อ่านยากเหลือเกินนะฮะ อันนี้ซากุซอนะครับ นี่จะเป็นอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน เอาให้ดูไปแล้วนี่นะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่จะบอกว่าเปิดปิดได้นะ ซึ่งเหรียญก็จะมีแบบกาชาปองแบบไข่ สามารถเล่นกับเกมตู้หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ผมได้มานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นเอ่อนี่นะฮะ สองพันสิบสาม Made in China บันไดนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ของปลอมนะ เป็นเอ่อซึ่งบันได Made in China เนี่ยคือบันไดเนี่ยไปก่อตั้งที่ประเทศจีนนะครับ ผลิตที่นั่นแต่เป็นลิขสิทธิ์แท้ มาแกะกล่องดูพร้อมกัน แกะกล่องมาปุ๊บก็จะมีเอ่อเดี๋ยวนะครับ เมื่อแกะมากล่องเราทิ้งไปเลย นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ มีทาร์ตไข่ ไม่ใช่ทาร์ตดิ ถาดไข่สองอัน เอาออก ไม่ใช้ ออกไป นี่จะห่อซีลมาอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งปื้อเปิดมานะครับ โอ้โห ตัวสมุดนี่ยังสวยเลยนะครับ สีเนี่ย ซึ่งมันจะลายตรงเนี้ยจะเหมือนกับเข็มขัดโอสเลยนะครับ ด้านหลังไม่มีสีนะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นล็อก กิฟล็อกของเขา ซึ่งเลื่อนเปิดงี้ปุ๊บ อ่า จะมีเสียงนะฮะ กึก หลังจากนั้นเราก็เปิดออกมา ปึ๊บ ป๊าม เอ้า เปิดมาผมมีเหรียญอยู่แล้วนี่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาเหรียญออกก่อนแล้วก็ให้ทุกคนดูอย่างละเอียดละเอียดนะฮะ แป๊บหนึ่งขอโทษที อืมบางช่องก็แน่น บางช่องก็หลวมนะ ซึ่งนี่ข้างในก็จะเป็นช่องเปล่าๆอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ ซึ่งเหรียญที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่เหรียญให้ทุกคนดูก็แล้วกัน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนใส่เหรียญเลย อ่ะ นี่นี่เหรียญนี้ที่เขาแถมมานะ แต่ว่าร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญตัวนั้นนะครับ คือเหรียญอันนั้นก็อย่างว่าแหละของมันเก่าแล้วนะครับ ซึ่งตอนเขาได้มาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเหรียญสับเหรียญกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นคอมโบดูนะ ช่องแรกเนี่ยก็จะใส่เป็น ร่างอันนี้แล้วกันร่างสีแดง นะครับทาจาดอ ก็ใส่ตามช่องนะครับอันนี้อันนี้เหรียญที่สาม เหรียญที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยเป็นเหรียญ DX ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ชอบเก็บเหรียญอื่นๆนะฮะถ้าส่วนใหญ่ผมเก็บผมก็จะเก็บเป็น DX อย่างเดียว เอส จี กระชับปองอะไรเงี้ยผมไม่เก็บอยู่แล้วผมไม่ชอบ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ใส่ลงไป อ้าวสีเขียวอีกสีนึงอยู่ไหนนี่อ๋ออยู่นี่ ปุ๊บอืม นี่ก็เป็นสีม่วงนะครับร่างสุดยอดที่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่สวยเหมือนร่างแรกเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่สวยเหมือนร่างทาจดอเลยนี่ใส่ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ผมมีเหรียญเท่านี้จริงๆนะทุกคน ผม มีไม่เยอะเอ้ยใส่แค่นี้ยังหนักนะทุกคนถ้าใส่แบบเต็มยี่สิบสี่เหรียญนะผมว่ายังไงก็ สุดยอดอะหนักสุดยอดเลยซึ่งถ้าทุกคนมี DX เหรียญ DX หรือเหรียญอะไรก็ได้ซื้อสมุดมาใส่ตั้งโชว์พร้อมกับเข็มขัดเนี่ย สวยแน่นอน นะครับ นี่แล้วเราก็ล็อกกึก กึกอ่าให้มันมีเสียงนะฮะปึ๊บ ก็สำหรับ คลิปรีวิวเจ้าตัว Medal Holder ตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้เอ้ย ลืมให้ดูข้างในนะครับข้างใน มันมีใบเอ่อ เหมือนใบโฆษณาสินค้าของเขาด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็มาสนใจเหมือนเดิมนะครับเก็บทิ้งไป ซึ่งตัวรีวิวคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็จะพยายามลงคลิปให้ได้เรื่อยๆนะฮะนี่ มีประมีเท่านี้เลยนะครับคลิปวันนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนอยากดูอันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน